รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปีควรได้รับคำแนะนำ บริษัทกันตนากรุ๊ปจำกัดมหาชน เสนอ บันทึกลึกลับ
โค้งอันตรายก่ออุบัติเหตุนับร้อยไม่เจ็บก็ตาย เพราะประมาท เพราะลักษณะผิดพลาดของเส้นทาง หรือเพราะเหตุแห่งวิญญาณ ปรากฏการณ์ลึกลับ โค้งอาถรรพ์ จากภาพที่เห็นคือต้นเหตุให้บันทึกลึกลับวันนี้ตัดสินใจส่งทีมงานลงพื้นที่สามแยกชุกกระโดดตำบลท่ามะขามจังหวัดกาญจนบุรี เนื่องจากหลายคนเชื่อว่าอุบัติเหตุนับร้อยที่เกิดขึ้นที่นี่มีสิ่งที่คนเรามองไม่เห็นเข้ามาเกี่ยวข้อง
เพราะว่าอุบัติเหตุนี้บ่อยมากครับ ช่วงปีใหม่ต้นปีเงี้ยเทศกาลเงี้ยบ่อยบ่อยมากๆยิ่ง เมื่อ ปีใหม่ที่ผ่านมานี้รู้สึกว่า วันเว้นวันเลยครับผม
ชาวบ้านบางครั้งเขาจะเรียกเป็นโค้งเขาเรียกว่าโค้งผีสิงอย่างเงี้ย
โค้งผีสิงถูกชาวบ้านเรียกขานแทนสามแยกชุกกระโดน เนื่องจากอุบัติเหตุหลายครั้งที่เกิดขึ้นนั้น มันเกิดทั้งๆที่ไม่น่าเกิด ที่สำคัญเรายังพบว่าบริเวณนี้ยังมีศาลลึกลับตั้งอยู่ริมถนนอีกด้วย หลายคนเชื่อว่าถูกตั้งขึ้นมาเพื่อเป็นที่อยู่ของวิญญาณตายโหง ในขณะที่ใครอีกหลายคนบอกว่าเป็นศาลของเจ้าที่ก่อนที่จะมีการสร้างถนนสายนี้
เห็นมาตั้งนานแล้วอะลูก ตรงเนี้ย มันน่าจะมากกว่า59 ปี แต่ไม่รู้ว่าเท่าไหร่คิดว่านะต้องมากกว่าเมื่อก่อนมันจะเป็นศาลเล็กๆมุงด้วยสังกะสีแต่ปัจจุบันเขาก็ทำเป็นมาตรฐานแล้วอะ
ตอนที่ตั้งนี่ไม่ทราบเพราะคุณพ่อตั้งเพราะว่าเขาอายุมากแล้วเขาตั้งอยู่ข้างใน เป็นจอมปลวกเก่าๆศาลเก่าแก่มาก แล้วก็ย้ายท่านออกมาตั้งศาลไว้ที่นี่
แม้หลายคนจะไม่รู้ที่มาที่ไปของศาลเจ้าแม่เทียนทอง แต่เกือบทุกคนที่สัญจรไปมา มักแสดงความเคารพต่อศาลแห่งนี้ตามแต่วิธีการของตน
แต่ก็เห็นคือคนผ่านไปมาก็คือก็จะไหว้กันบีบแตรทักกันอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็มีฮะมีก็มองไหว้ ขี่รถผ่านก็คำนับปกติครับไม่ได้ไปลบหลู่อะไรครับโดยส่วนตัวนะครับ
แม้ผู้ที่สัญจรไปมาจะแสดงความเคารพศรัทธา แม้ชาวบ้านจะกราบไหว้บูชา แต่อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกลับไม่ลดน้อยถอยลงแต่อย่างใด
มีค่ะมีบ่อย มีมาตั้งที่บางทีก็เป็นข่าวบางทีก็ไม่เป็นข่าว อย่างกับมีร้านอาหารดังก็ลูกก็โดนชนหน้าบ้านก็ตรงข้ามศาลเนี่ย แล้วก็ร้านอาหารที่เขาขายแต่นานแล้วนะนั่นก็ เด็กนั่งอยู่บนรถแล้วก็มีรถยนต์มาเสยเลยอ่ะ ตรงนี้จะเกิดอุบัติเหตุซึ่งในเรื่องบางเรื่องไม่น่าจะเป็นอุบัติเหตุก็เกิดโดยที่คาดไม่ถึงมันเป็นอุบัติเหตุที่บ่อยเกินไปอะค่ะ
ที่ไม่น่าเกิดก็เกิด และเกิดบ่อยจนมีคนสงสัย หลายคนจึงเชื่อว่าน่าจะเป็นเพราะความอาถรรพ์ของศาลแห่งนี้
เขาไม่เคารพอ่ะ ถ้าเคารพเขาก็ไม่เป็นอะไร คนที่ลบหลู่เขาก็มีอันเป็นไปแหละ
ไม่ว่าอุบัติเหตุที่ทำให้ถึงกับเสียชีวิตพิกลพิการหรือบาดเจ็บก็ตาม ชาวบ้านส่วนใหญ่เชื่อว่ามีความอาถรรพ์ของศาลแห่งนี้เข้าไปเกี่ยวข้องด้วยอย่างแน่นอน นอกจากจะเชื่อว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเป็นผลมาจากความอาถรรพ์ของเจ้าแม่เทียนทองแล้ว หลายคนยังเชื่อถือในความศักดิ์สิทธิ์ปาฏิหาริย์ของศาลแห่งนี้อีกด้วย
เคยเห็นคนแก้บนนะบ่อยอะค่ะ ที่ตรงนี้นะคะ
ก็คือทุกสิ่งทุกอย่างน่ะเขาเจอเขาก็ไหว้อะไรต่ออะไรขอพรขออะไรคือเวลามีงานเทศกาลอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมากราบมาไหว้
มาขอหวย ขอหวย ขอหวยหนึ่งขอหวยสองก็ขอ ช่วยภายในครอบครัว ช่วยลูกการเรียน ไปต่างๆอ่ะ สำเร็จเขาก็มาแก้บน แล้วเจ้าแม่ชอบเบียร์ชอบพวงมาลัย ช่วยสำเร็จหมด
นอกจากจะมาไหว้มาแก้บนตามความเชื่อส่วนบุคคลแล้ว เรายังสืบทราบมาว่าเคยมีการทำบุญใหญ่ให้กับศาลแห่งนี้ และก็น่าแปลกที่ในช่วงเวลาหลังทำบุญนั้นมันแทบไม่มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นเลย ตรงกันข้ามกับปัจจุบันที่ชาวบ้านยืนยันว่าห่างหายไปจากการทำบุญมานานหลายปี
แต่ก่อนฮะแต่ก่อนก็เคยผ่านตามีฮะมีทำบุญแยกอะไรเงี้ย แต่ช่วงหลังๆก็เงียบเงียบอะครับ
จะเป็นเพราะห่างหายไปจากการทำบุญให้เจ้าแม่ เพราะความประมาท เพราะลักษณะของเส้นทาง หรือเพราะเหตุใดก็ตาม นี่คือภาพความสูญเสียที่เกิดขึ้นณสามแยกแห่งนี้ ร่องรอยที่เห็นไม่ใช่เป็นเพียงหลักฐานของการเกิดอุบัติเหตุมากมายหลายครั้งเท่านั้น แต่มันยังบ่งบอกถึงการสูญเสียอีกมากมายนับไม่ถ้วน
มีทั้งผู้สูญเสียชีวิต แล้วก็สูญเสียทั้งทรัพย์สินนะครับ ทั้งราชการและของส่วนตัว เยอะมากนะครับ
และนี่ก็คือเหตุการณ์ที่ว่ากันว่าเป็นอุบัติเหตุที่ร้ายแรงที่สุดครั้งหนึ่งที่เกิดขึ้นที่นี่ เสียชีวิตทันที1ราย ภายใต้เปลวไฟที่เห็นตอนนี้มีคนติดอยู่ในรถอีก2 คน ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์พยายามหาทางช่วยเหลือผู้ที่ติดอยู่ในรถอย่างเต็มที่สองคนต้องตายภายใต้เปลวไฟ หลังจากช่วยออกมาได้อย่างทุลักทุเล ทั้งสองคนที่ถูกยื้อชีวิตออกมานั้นรอดเพียงหนึ่งเท่านั้น
เกี่ยวกับศาลไหมเราไอ้อย่างเงี้ยมันเราไม่รู้อะนะแต่ บางคนเขาก็อาจจะโยงไปแต่เรา ในส่วนตัวก็คิดว่าของอย่างเงี้ยมันก็ เราก็นับให้ความนับถือแต่เราไม่รู้ว่าการที่ ใช้คำพูดว่า ไปลบหลู่อะไรเงี้ยพี่ให้การรับรองไม่ได้แต่เชื่อแน่ว่าคนแถวเนี้ยก็เขาให้การกราบไหว้ถึงแม้แต่ผ่านไปผ่านมาเขาก็ไหว้อะลูก
บทสรุปของอุบัติเหตุที่มีทั้งตายและรอด จะเกิดขึ้นเพราะความอาถรรพ์เพราะความประมาทหรือเพราะเหตุใด คำตอบรอคุณผู้ชมอยู่ในช่วงหน้ากับบันทึกลึกลับ
บันทึกลึกลับ